ดวงประจำวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 วันนี้ถือว่าเด็ดนะครับ ดวงเด่นดวงดีเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ ชีวิตพลิกได้เปลี่ยนแปลงได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้าง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งเรื่องของโชคลาภโอกาสวาสนา มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้จะมีข่าวดีๆมีเรื่องราวที่ดีขึ้นการรอคอยจะสมหวัง รายละเอียดต่างๆของดวง จะมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชา ไม้เท้า เรื่องของการงาน ยังมีความโดดเด่นยังมีความมั่นคงเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับ รวมทั้งการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น1ดาบ เป็นเรื่องของการตัดสินใจเป้าหมายของชีวิต วันนี้เริ่มมีความเด่นชัดขึ้นมาท่านมีเป้าหมายที่จะทำอะไรแล้วลงมือทำโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น Judgment มีข่าวดีๆบรรยากาศที่ดีนะครับวันนี้ข่าวดีที่ท่านรอคอยจะมีเข้ามาถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับ การงานที่รอคอยจะได้รับโอกาสมีข่าวเรื่องของการงานนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานใหม่รอคอยงานจะสมหวังหรือไม่ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงงานอยากจะขยายงานหรือไม่ก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาของการงานที่รอมาสักระยะหนึ่ง ซึ่งวันนี้นะครับเริ่มมีโอกาสใหม่มีข่าวดีเข้ามาท่านจะเปลี่ยนแปลงได้รองานก็จะได้งานทำมีความสำเร็จตามที่ตั้งใจนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะดีมากมีโอกาสที่จะได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้และก็เรื่องของความรักก็ดีขึ้นเช่นเดียวกัน บางคนก็อาจจะมีปัญหาความรักไม่เข้าใจกันละหองระแหงขัดแย้งกัน วันนี้ปรับความเข้าใจกันได้รวมทั้งคนที่รอความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับนี่เป็นผลของสิ่งที่ดีผลของบุญกุศลที่จะส่งให้พี่น้องชาววันอาทิตย์ได้รับตามสิ่งที่ท่านปรารถนาและรอคอยครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นราชาดาบเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหา แม้ว่าดวงดีเด่นนะครับแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคบางเรื่องบางอย่างที่เข้ามาซึ่งก็อยู่ในสถานะที่ชาววันอาทิตย์ยังสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงคุณมีข่าวดีนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักรวมทั้งปัญหาการฟื้นฟูสุขภาพมีโอกาสนะครับจะได้รับความสำเร็จเรื่องของการงานก็จะมีงานเข้ามาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจการเงินก็จะดีขึ้นนะครับมีรายรับมีรายได้เข้ามาตลอดความรักก็จะดีปัญหาต่างๆก็จะได้รับการสะสางแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ บรรยากาศต่างๆที่อาจจะยังคลุมเครือแต่ว่าจะมีโอกาสดีเยี่ยมในการที่จะผ่านอุปสรรคไปได้และมีสิ่งดีๆโชคลาภก้อนโตๆรออยู่นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชาถ้วยนะครับราชาถ้วยดูเหมือนว่า ท่านกำลังหาทางออกท่านกำลังต้องการที่จะแก้ไขปัญหาและก็สร้างบรรยากาศใหม่ๆอยู่ในช่วงเวลานี้สำหรับคนที่เจออุปสรรคสำหรับคนที่เจอปัญหาที่เหมือนกับอยู่ท่ามกลางมรสุมกำลังต้องการที่จะพบทางใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโอกาสของท่านยังมีนะครับสร้างบรรยากาศแรงจูงใจพัฒนาตัวเองสร้างบุญสร้างกุศลขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะพบทางเดินที่เปลี่ยนแปลงและก็จะมีโอกาสดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น4ถ้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจมันยังไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่นักนะครับอาจจะเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้หรือไม่ความรักที่รอนะครับไม่เป็นไปตามที่ ต้องการเท่าไหร่นักนะครับอาจจะเกิดความไม่พอใจด้วยก็เป็นไปได้ครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่ 3 กันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็น9เหรียญนะครับวันนี้เป็นบทบาทที่เด่นสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับท่านจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง สร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็มีรายได้มีความมั่นคงต่อไปแต่ว่าเรื่องของความรักจะเป็นเรื่องที่รองลงไปนะครับบางคนก็พอใจที่จะอยู่คนเดียวความรักเอาไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นเดอะซันนะครับวันนี้จะได้รับโชคใหญ่นะครับมีเรื่องดีๆเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกวิกฤตได้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการงานการเงินชีวิตจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับมีชื่อเสียงมีคนยอมรับนับถือมีความรู้ความสามารถที่ชัดเจนมากขึ้นในวันนี้ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนดูเหมือนว่าจะมีปัญหาที่จะต้องสะสางแก้ไขสร้างแรงจูงใจพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคและก็มีโอกาสใหม่ๆขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้นะครับการเงินวันนี้จะโดดเด่นสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองสร้างงานสร้างอาชีพได้ความรักอาจจะยังไม่ลงตัวไม่สมหวังหรือไม่บางคนก็อาจจะพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนจุดเด่นอยู่ที่โอกาสโชคลาภสิ่งดีๆโอกาสใหม่จะพลิกเข้ามาในวงจรชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินโชคลาภทรัพย์สินรายได้ที่ดีมากมีความมั่นคงต่อไปครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารครับวันนี้มีโอกาสดีแก้ไขปัญหาต่างๆได้ เรื่องของการทำสัญญาใหม่ๆการเจรจาการตกลงสิ่งใหม่ๆจะดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Temperance นะครับ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องชาววันอังคาร ปัญหาต่างๆที่เคยมีวันนี้จะคลี่คลายได้แก้ไขได้ผ่านอุปสรรคได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับอาจจะรองานหรือว่างานไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้าเจอแต่อุปสรรค วันนี้เปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะครับบางคนก็มีโอกาสย้ายงานด้วยย้ายที่อยู่อาศัยด้วยในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะครับก็ยังมีโอกาสที่ดีในการที่จะได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับรวมทั้งเรื่องราวที่ดีๆของความรักก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 เป็น Justice เป็นเรื่องของการทำสัญญา การเจรจาการไกล่เกลี่ยเรื่องราวที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับ บางคนก็จะมีการทำสัญญาใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาการจ้างงานการซื้อการขายการตกลงสิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นนะครับ เรื่องของการที่ชาววันอังคารจะมี โอกาสดีได้รับคำว่าความยุติธรรมแก้ไขปัญหาความที่ไม่ซื่อ ไม่ถูกต้องก่อนหน้านี้ได้กลับมาดีได้ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่ 3 กันนะครับเป็น Lover นะครับเป็นเรื่องของความรักวันนี้ชาววัน อังคารนะครับอาจจะมีสิ่งที่ต้องทำเพื่อความรักมากเป็นพิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของการที่จะทุ่มเทเพื่อความรัก ก็ทำด้วยเต็มที่เต็มร้อยได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่า โชคลาภวาสนาโอกาสและก็ทิศทางดีๆนะครับจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นสเตรงนะครับเป็นเรื่องของ สิ่งที่ลงมือทำนะครับท่านจะบรรลุเป้าหมายประสบผลสำเร็จได้นะครับแล้วก็โดดเด่นท่านสุภาพสตรีชาววันอังคารวันนี้จะมีสิ่งที่จะต้องทำสะสางแก้ไขปัญหาและก็รับบทบาทคนที่เป็นผู้นำได้ดีด้วยครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักการแก้ไขปัญหาต่างๆที่ไม่ดีไม่ถูกต้องเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของการทำสัญญาเจรจาใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับความรักวันนี้อาจจะได้ทุ่มเทเพื่อคนรักความรักมากเป็นพิเศษด้วยนะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววัน อังคารนะครับอาจจะต้องรับบทบาทคนที่เป็นผู้นำมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ทำแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้การเงินเริ่มดีขึ้นนะครับมีโอกาสในเรื่องของการเงินแต่ว่าท่านต้องบริหารด้วยความรอบคอบเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ4เหรียญนะครับวันนี้การเงินมีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ต้องมีการจัดการบริหารการ ใช้จ่ายอย่างรอบคอบนะครับเพื่อที่จะให้เงินมีความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น4ดาบนะครับเป็นความรอบคอบเป็นการศึกษาเรียนรู้พัฒนาการตัวเองที่ดีขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพก็อยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูดูแลรักษากลับมามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในการที่จะกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ต้องใจเย็นๆอย่าทำอะไรเกินกำลังจนเกินไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 กันนะครับ พี่น้องชาววันพุธครับเป็น 9 ไม้เท้า เรื่องของการงานนะครับ วันนี้งานเยอะทั้งงานประจำหรือว่างานส่วนตัวอาชีพเสริมเข้ามาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจัดการบริหารดูแลแบ่ง เวลาให้ถูกต้องเพื่อ ความสำเร็จของการงานด้วย และก็เพื่อการดูแลสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่า ทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ เป็นราชินีถ้วยนะครับ วันนี้มีโชคลาภที่ดี มีโอกาสดีเรื่องของการที่จะได้รับเงินนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีปัญหาในเรื่องของความรักที่อาจจะยังไม่ลงตัวรอคอยคนรักอยู่เหมือนกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนต้องใจเย็นๆนะครับ จะทำอะไรวันนี้ต้องเรียนรู้แบบประคับประคองหรือไม่ก็รอคอยด้วยนะครับ การเงินเริ่มดีขึ้นนะครับ มีรายรับมีรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต้องบริหารดูแลใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เรื่องของการงานก็จะเยอะขึ้น การดูแลสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน บางคนทุ่มเทเพื่องานมากเกินไปก็อาจจะเกิดปัญหาสุขภาพนะครับส่วนโอกาสโชคลาภวันนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพียงแต่ว่าความรักยังไม่ลงตัวยังไม่สมหวังนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดี วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงิน ความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้การงานเด่น ทั้งงานเดิมงานใหม่ที่จะเข้ามา การเงินดีมากนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือ 2 ไม้เท้า งานก็จะดีนะครับ ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีบรรยากาศใหม่ๆของการทำงานด้วย อาจจะมีเพื่อนร่วมงาน หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงที่ทำงานมีโอกาสดีเข้ามาตลอดนะครับ หรือก็จะมีการเดินทางเพื่อไปทำงานที่ใหม่ เปลี่ยนแปลงที่ทำงานเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ การเงินมีรายรับมีรายได้เข้ามาตลอดความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 เป็นราชาเหรียญนะครับ วันนี้การเงินการทำธุรกิจการเงินวันนี้ประสบผลสำเร็จได้รับการเงินที่ดีมาก รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับ และก็จะมีความเข้าใจที่ดีต่อกัน ความรักลงตัวลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาตลอดในช่วงนี้ครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับลูกน้องลูกหลานบริวาร มีส่วนที่จะทำให้สถานะการเงินมีความมั่นคงเติมเต็มสมบูรณ์มากหรือไม่ก็จะมีกิจกรรมที่จะต้องเจอคนเยอะๆมีความสุขมีความเพลิดเพลินเต็มที่ในวันนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขสำหรับชาววันพฤหัสบดีเป็นสามไม้เท้ามีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีเยี่ยมนะครับไม่ว่าโอกาสของการงานโอกาสของการเงินโอกาสที่จะสร้างงานใหม่ๆเข้ามาด้วยมีการเดินทางมีการสร้างอนาคตที่ดีถือว่าเป็นโชคลาภประการหนึ่งที่เชื่อมโยงกับเรื่องของงานการเงินและเรื่องของความรักด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงดีเด่นเยี่ยมในเรื่องของการงานการเงินและความรักมีโอกาสใหม่ในเรื่องของการงานมี การเปลี่ยนแปลงที่ทำงานย้ายงานได้นะครับและมีความมั่นคงต่อไปไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินดีมากๆมีโอกาสได้รับเงินจำนวนเยอะๆลูกน้องลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามามีความสุขมีกิจกรรมที่มีความร่าเริงเข้ามาสดใสมากในช่วงนี้รวมทั้งโชคลาภโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาตลอดนะครับทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้เป็นการเดินทางด้วยนะครับมีการพักผ่อนหย่อนใจพบปะกับผู้คนมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาตลอดและโอกาสที่ดีก็ยังอยู่ที่การเดินทางนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Fool นะครับ The Fool บรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงงานบางคนก็เดินทางออกต่างจังหวัดบางคนย้ายงานบางคนก็จับงานที่เป็นงานเฉพาะนะครับงานพิเศษงานที่มันเป็นฟรีแลนซ์คือได้งานวันนี้ทำงานเสร็จแล้วขึ้นงานใหม่ได้นะครับมีกิจกรรมดีๆมีความสุขมีความเพลิดเพลินรายได้เยอะรายจ่ายเยอะนะครับวันนี้ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น9ถ้วยนะครับก็ยังเป็นกิจกรรมที่จะต้องเจอคนเยอะๆด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่องานการอบรมงานสัมมนามีคนเข้าร่วมแต่ว่าก็ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับเซ็นสัญญาใดๆก็ตามวันนี้ต้องระมัดระวังเอกสารขอให้มีความถูกต้องด้วยเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งคนที่มีกิจกรรมเพื่อความสุขเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินนะครับวันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นราชินีดาบเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับสุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้อาจจะมีเรื่องต้องสะสางต้องจัดการนะครับซึ่งก็อยู่ในช่วงเวลาที่ท่านยังสามารถทำได้การตัดสินใจการแก้ไขปัญหาใดๆก็ตามขอให้ยึดเหตุผลนะครับอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นชาริออตโชคลาภอยู่กับการเดินทางอยู่กับการเปลี่ยนแปลงบางคนมีโอกาสดีในการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่มีการที่จะได้รับงานอยู่ที่ไกลๆด้วยมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงงานนะครับการเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจกิจกรรมเพื่อเจอคนเยอะๆมีความสุขมีความเพลิดเพลินไม่ว่าจะมีปัญหาแต่ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่จะผ่านอุปสรรคได้โชคลาภมาพร้อมกับการเดินทางมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงงานที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับแต่ว่ายังมีเรื่องสุขภาพที่ควรระวังส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับงานที่รอคอยจะได้นะครับจะสมหวังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระการเงินก็จะมีโอกาสดีรับเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้ความรักก็เริ่มลงตัวนะครับคนที่รอคอยความรักมีโอกาสสมหวังครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น10ถ้วยนะครับมีความสำเร็จตามที่ต้องการนะครับการงานก็จะโดดเด่นขึ้นมาด้วยไม่ว่างานที่ทำหรือว่างานที่รอนะครับงานการเงินดีเยี่ยมมีโอกาสได้รับเงินมีความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะครับแล้วก็ความรักลงตัวบางคนนะครับก็จะมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆไม่ว่างานแต่งขึ้นบ้านใหม่ความสำเร็จที่รอคอยมีความสุขเข้ามานะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็น1เหรียญนะครับเปิดเส้นทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับรอคอยเงินจะสมหวังครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น10ดาบเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับคืองานเงินความรักนั่นดีอยู่แล้วทีนี้สุขภาพยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันเสาร์ต้องระวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้การงานการเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับไม่ว่าเป็นการรอคอยงานหรือไม่ก็งานที่ทำจะประสบผลสำเร็จได้งานทำมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมมีโอกาสได้รับเงินมากๆความรักลงตัวเข้าใจด้วยนะครับและก็มีงานนะครับมีงานแต่งงานรื่นเริงขึ้นบ้านใหม่หรือว่างานฉลองที่จะส่งผลให้ชีวิตมีความสุขมีความเพลิดเพลินมีความสมหวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของสุขภาพยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันเสาร์ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสุขสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ